เรามาเริ่มราศีที่5กันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
เพื่อไม่การเสียเวลา ราศีที่5ได้แก่ราศีสิงห์นะครับ สิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง 17 สิงหาถึง 16 กันยายนนะครับ สีอันนี้จำง่ายมากเลยราศีสิงห์คือการเงินและโชคลาภใช้สีโทนเขียว เขียวอ่อนเขียวแก่ เขียวเข้มเลือกได้ตามสบายใจเลย อันนี้คือจำง่ายที่สุดใน
ค่ะ
12 ราศีนะครับผม เพราะฉะนั้นโทนสีเขียวซึ่งพี่ออฟเนี่ยเขาเลือกเฉดสีและเบอร์สีมาให้ที่มันสวยงามอยู่แล้ว แต่นี้ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไปเลือกได้เองอีกตามภาษีที่ทางร้านโฮมเพนมีนะครับผม เดี๋ยวให้พี่ออฟแนะนำห้องให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ
ครับ ครับโดยโจทย์ของพี่โป้มาจะยากก็ง่ายจะยากก็ยากจะง่ายก็ง่าย ครับเพราะว่าในเรื่องการเงินกับโชคลาภเนี่ยครับมันออกมาโทนเขียวเหมือนกันทั้งคู่นะครับทีนี้ก็เลยเลือกเป็นเขียวเข้ม1ตัวกับเขียวอ่อน1ตัวนะครับเพื่อไป matching กันในแบบการไล่โทนสีนะครับก็จะเป็นสีเขียวเข้มเราแนะนำเป็นตัวไอริสนะครับแล้วก็สีเขียวอ่อนจะเป็น green tea นะครับ เราสามารถไปจับคู่กันในลักษณะนี้ก็ได้นะครับก็คือ ลักษณะการทาครับบางทีเราอาจจะทาเป็นผนังหัวเตียงสีเข้มแล้วก็ผนังอื่นๆสีอ่อนก็ได้นะครับแต่จริงๆลุคเนี้ยครับจริงๆเป็นลุคที่เขาเรียกว่าเป็นวินเทจก็คือ
ค่ะ
เมื่อก่อนเขาจะนิยมทาแบบนี้นะครับก็คือทาแบ่งครึ่งผนังแบบครึ่งบนครึ่งล่างนะครับแต่ตอนนี้มันแบบรีกลับมาใหม่เพราะฉะนั้นเทรนด์แบบนี้มันกำลังย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ราศีสิงห์ก็คือมาในธีมสีเขียวเหนี่ยวซับนั่นเองนะคะ
ใช่ใช่
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ก็ให้แคปหน้านี้ไว้นะคะ ถ้ามี plan ที่จะทาสีใหม่อยู่แล้วนะคะ ก็แคปไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็เดินเอาเฉดเนี้ยเข้ามาหาพนักงานที่ร้านโฮมเมดทั้ง7สาขาได้เลยนะคะ สามารถผสมแล้วก็นำสีกลับบ้านไปทาได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ
ครับ
พี่โป้ไปที่ราศีกันย์ค่ะ
ว่าโอเคราศีกันราศีที่6นะครับ สีที่ส่งเสริมการเงินของชาวลัคนาราศีกันก็คือสีฟ้าอมน้ำเงินนะครับ ส่งเสริมเรื่องโชคลาภก็คือสีเหลืองนวลๆอ่อนๆสี แสงจันทร์เหมือนลัคนาราศีก่อนหน้านี้นะครับโทนเดียวกันแล้วก็เหลืองกับน้ำเงินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางทีมุมเหมือนที่พี่โป้ไว้มุมมองเราอาจจะตกแต่งไม่สวยก็ต้องอาศัยน้องออฟเราผู้เชี่ยวชาญทางด้านสีออกแบบห้องให้ ซึ่งจะออกมาแล้วดูสวยงามเลยครับผม
ครับส่วนโทนน้ำเงินของราศีกันนะครับออฟแนะนำเป็นสีน้ำเงินกลางๆนะครับไม่เข้มไม่อ่อนแต่มีความเหลือบเทานิดๆสังเกตว่าออฟเลือกสีจะมีความเหลือบเทาแทบทุกเฉดเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสไตล์
ค่ะ
modern ที่เหมาะกับเทรนด์ของยุคนี้ที่นิยมใช้กันนะครับ
ค่ะ
ส่วนทางโชคลาภอะครับก็คือเป็นแนะนำเป็นสีออกขาวนวลๆ Boston cream นะครับ ตัวนี้เราจำลองรูปให้ดูเป็นห้องกินข้าวนะครับ
อืม
เราก็เอาสีตัวสีเข้มตัวสีน้ำเงินของเราอะครับไว้เป็นผนังตกแต่งก็ได้แล้วก็สีขาวนวลหรือสีครีมของเราเนี่ยครับเป็นสีผนังทั่วไปก็คือไว้ทาภาพรวมของห้องนะครับ
สำหรับคุณลูกค้าราศีกันนะคะ เช่นเดิมนะคะ แคปไว้ก่อนนะคะ ถ้ายังไม่มี plan ที่ว่าจะทาในเร็วๆนี้ แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตมี plan ก็คิดว่าอาจจะได้ใช้2โทนนี้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแคปรอไว้เลยค่ะ ราศีต่อไปค่ะ พี่โป้เป็นราศีพิจิกค่ะ
เอ้ยราศีตุลก่อนครับ
ตุลก่อนครับตุล
ค่ะ
ราศีตุลราศีที่7ก่อนเนาะราศีที่ตุลนะครับผู้ที่
อ๋อตุลก่อนเนาะ <laughs> ขออภัยค่ะ
จะข้ามตุลได้ไง
เดี๋ ยวตุลน้อยใจหายไป
โอเคค่ะต่อไปเป็นราศีตุลค่ะ
โอเค นะครับ17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนนะครับ ราศีตุลนะครับผมคำว่าราศีคือช่วงเดือนเนาะแต่ถ้าเราพูดว่าลัคนาก็คือเวลาตกฟากที่พี่พกที่ให้น้องสมศรีขอคือเป็น exclusive มากนะคือเดี๋ยวเราจะไปดูให้โดยเฉพาะบุคคลนะครับลัคนาราศีตุลเนี่ยสีที่ส่งเสริมการเงินคือสีชมพูชมพูอ่อนชมพูแก่ก็แล้วแต่แล้วก็มาตัดกับสีแดงโทนสีแดงซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับพี่ออฟมากเลยที่จะเอาชมพูกับแดงมา mapping กันนะครับซึ่งเดี๋ยวรอลุ้นว่าพี่ออฟจะออกแบบห้องดีไซน์ออกมาเป็นแบบไหนนะครับผม
อันนี้ดูข้างหลังพี่ออฟได้นะครับก็คือรูปห้องที่ background ของพี่ออฟเองก็คือเป็นพี่ออฟราศีตุลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเป็นโทนสีของเราก็คือเป็นชมพูกับแดงนะครับโดยที่สีที่เสริมทางเรื่องการเงินนะครับชมพูเราจะเลือกสีเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับชื่อว่า Dollhouse Pink นะครับส่วนสีแดงเราก็จะเป็นสีตัวเดิมนะครับเป็นสีแดง P Dance นะครับจะเป็นแดงที่ไม่สดมากนะครับพอมาจำลองอะครับพอมันจะเป็นลุคคือเป็นชมพูเข้มๆเกือบจะแดงกับชมพูอ่อนอย่างเงี้ยครับมันก็คือเอามา matching กันได้นะครับแล้วนอกจากการแต่งห้องแล้วอะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกอะครับ ว่าเป็นเสื้อผ้าการแต่งตัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่พี่ออฟเกิดราศีตุลก็เลยทำผมสีชมพูด้วยเห็นไหมเอ่ย
ปังไม่ไหวค่ะ <laughs> ต่อไปค่ะพี่โป้เป็นราศีพิจิกจริงๆแล้วอันนี้
ราศีที่ 8ราศีพิจิกนะครับซึ่งลัคนาราศีพิจิกก็คือราศีเดียวกับหมอโป้นี่เลยนะครับผมห้องข้างหลังนี่เองนะครับผมซึ่งสีที่ส่งเสริมการเงินคือสีทองหรือสีส้มซึ่งสมัยคำสีทองเนี่ยบางทีมันจะดูยากเขาก็เลย mapping มาทางโหราศาสตร์คือให้สีส้มเป็นสีที่ใกล้สีทองมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะใช้สีทองก็ได้อะไรที่ออกทองทองเนาะ metallic ทองทองหรือสีส้ม ออกส้มๆก็ได้ส่งเสริมเรื่องการเงินหรือที่จะส่งเสริมโชคลาภคือสีเขียวเขียวอ่อนเขียวแก่ก็คือมา mapping กันก็ค่อนข้างมุมมองก็โอ้โหก็ดูยากนิดนึงเพราะว่าต้องอาศัยน้องออฟอีกแหละเช่นกันเพราะว่าจะเอาเขียวกับทองหรือเขียวกับส้มมา mapping กันนะครับผม
ครับก็คือพอโจทย์เป็นส้มกับเขียวเนี่ยมันจะค่อนข้าง matching กันยากนะครับเราก็เลยเลือกเป็นโทนสีทองมาแทนนะครับก็เลยเลือกสีทองที่ชื่อว่า Triple Crown นะครับมันจะเป็นออกทองออกเหลือบๆเป็นเหลืองอมน้ำตาลอย่างเงี้ยครับมันก็เอามาใช้ได้นะครับแล้วก็มาคู่กับสีเขียวไอริสนะครับก็คือจะเป็นรูปเดียวกับรูปห้องข้างหลังพี่โป้เลยนะครับก็คือมันจะเป็นพูดง่ายๆก็คือเป็นลักษณะของสีทองกับสีเขียวมันเป็นคู่สีที่แบบว่า matching เข้ากันง่ายอยู่แล้วครับเป็นสีโทน earth tone นะครับเหมือนกับสีต้นไม้ ของตัวลำต้นกับใบไม้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นสีที่
ก็ดูสวยงาม
เข้ากันได้อยู่แล้วนะครับ
สำหรับคุณลูกค้าราศีพิจิกนะคะ แคปหน้าจอมีนี้ไว้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ทาห้องก็สามารถเอามา adapt กับการแต่งตัวก็ได้ใช่เหมือนกันไหมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
นะคะ อาจจะเป็นเสื้อหรือว่ากางเกงหรือว่าเป็น
ใช่
prop ของเรากระโปรงกระเป๋าก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้เป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นกระเป๋าเงินก็ได้นะครับเพราะกระเป๋าเงินก็คือโชคลาภเงินทองมาด้วยนะครับ
โอเคนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย